สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาววิสาแสนสุขยิ่งนัก ศึกษาอยู่ชั้น ปวชสอง แผนกวิชาแฟชั่นและสิ่งทอค่ะ วิทยาลัยอาชีวศึกษาเชียงรายค่ะ เพราะว่าหนูอยากในอนาคตอะค่ะ หนูอยากจะมีร้านของตัวเอง ตอนนี้หนูก็กำลังเรียนอยู่ หนูก็อยากจะหาประสบการณ์ในช่วงเวลาที่กำลังเรียนอยู่อะค่ะ ชุดนี้นะคะ หนูก็จะได้แรงบันดาลใจมาจากดอกโบตันค่ะ เท่าที่หนูศึกษามาดอกโบตันนะคะ จะเป็นราชินีของดอกไม้ค่ะ มีเป็นสีชมพูค่ะ แล้วก็หนูก็หยิบผ้าผ้าเย้ามา มาตัดต่อค่ะ ตกแต่งช่วงบริเวณตรงคอแล้วก็แขนเสื้อแล้วก็ชายกระโปรงค่ะ ตลอดระยะเวลาการทำชุดนะคะ ใช้เวลาประมาณ สอง เดือนค่ะ จนถึงวินาทีสุดท้ายในการเข้าร่วมการประกวดนะคะ ความท้าทายของการทำชุดนี้นะคะ ก็คือเราใช้เวลานานค่ะ เกือบ สอง เดือนจนถึงวินาทีสุดท้ายค่ะ ความยากก็จะมีตรงตรงเอวค่ะ เพราะว่าเราจะปักมือ แล้วก็ตรงหน้าขา แล้วก็ตรงคอค่ะ แขนก็จะเป็นการปักมือค่ะ หนูจะใช้เป็นผ้าฝ้ายค่ะ ในภาคเหนือ ผสมผสานกับผ้าชาติพันธุ์ของเชียงรายค่ะ ซึ่งยังคงความอนุรักษ์ของผ้าชาติพันธุ์เชียงรายอยู่ค่ะ ขอเชิญชวนพี่ๆน้องๆที่เรียนสาขาวิชาแฟชั่น ทั้งอาชีวะและมหาลัย มาร่วมประกวดในซีซั่นสองได้ค่ะ เยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจันทนีแซ่ว่าง เรียนอยู่ปวชสามแผนกวิชาแฟชั่นและสิ่งทอ วิทยาลัยอาชีวศึกษาเชียงรายค่ะ เพราะว่าหนู อยากเปิดร้านเป็นของตัวเอง แล้วก็อนุรักษ์ลวดลายผ้าปักของชาติพันธุ์ของเชียงรายค่ะ หนูได้แนวคิดจากลวดลายลิ้นผีเสื้อของชาติพันธุ์อาคา ซึ่งลวดลายนี้นะคะ เกิดจากการพบเห็นตามธรรมชาติ มีการปักเป็นการปักด้วยมือ หนูจึงได้มีการนำมาตัดต่อไว้บริเวณกลางตัว แล้วก็ไว้ตรงที่แขนให้มันเป็นปีกผีเสื้อค่ะ ชุดนี้นะคะมีการทำหลายเดือนแล้วก็ได้ร่วมงานกับน้องๆ แล้วก็เพื่อนๆ ได้หาประสบการณ์ใหม่ๆค่ะ ความยากของชุดนะคะก็จะเป็นอยู่ที่แขนนะคะ เพราะว่ามันมีการตัดต่อที่ค่อนข้างยุ่งยากค่ะ ในซีซั่นสองนี้นะคะ หนูก็จะเลือกผ้าไหมในโซนภาคอีสานมาผสมกับผ้าเชียงรายให้มันมีความแปลกใหม่ค่ะ ในซีซั่นสองนี้นะคะ ก็ขอเชิญชวนเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนแล้วก็ประชาชนทั่วไปให้มาเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้เยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ